ทีเดียวแต่เต็มแผงไปเลยดอกนี้โอ้โห เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบวีหกอีกนั้นเองอยู่เกมขุมทรัพย์แอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเราเองทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V หกไปด้วยแล้วกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยนะทุกคนครับอีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกันปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันครับเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลั้งไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time เฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาทุกคนอยู่กับสาวถ้ำทุน สองหมื่น วันนี้มาจัดหนักสาวถ้ำกันหน่อยละกันครับจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V หกนั่นเองมา วันนี้มา จัด bet หนักด้วยนะครับตอนแรกจะ bet สูงสุดนะแต่เฮียขอ bet สองร้อยก่อนแล้วกันนะครับกับ auto หนึ่งร้อยหมุนสูตรเราเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าสาวถ้ำจะแจกเราบ้างหรือเปล่าหรือจะอกหัก ไปตามๆกัน Let's go ห้าสิบหมุนแรกเปิดเทอร์โบนะทุกคนครับห้าสิบหมุนหลังเราจะปิดเทอร์โบ ไป scatter อีกหนึ่งตัวมาไหมล่ะเพื่อน ต้อนรับแบบเฉิดฉายเฮ้ย ไม่มาครับไปกันต่อ ฟ้าอืมไอตัวจ่ายยากนะไอตัวฟ้าเลยทุกคนครับ คิวเดี๋ยวแรกมาหรือเปล่าไม่มีอู้ แตกหนักตลอดได้ตอนคูณดึกเดี๋ยว ไป อืมไหลอยู่ วายเขียว เจ สอง ม่วงหนึ่ง ม่วงหนึ่งโอเคอย่างนั้นแหละเพื่อนไหลไปที่คูณห้าครับ สวยงาม จัดไปก้อนโต สี่พันห้าร้อยยี่สิบ บาททุกคนครับ อืม อืมลุ้นยากอย่างนี้ลุ้นยากอยู่ครับ อันนี้ก็ลุ้นยากเหมือนกันทุกคนแต่ วาย เจ สิบไป อืมจ่ายทีเดียวหายครับ เย่ อ่าสวย ปั๊บ เจสิบแถวสามไม่มีจ่ายเกไปก่อนแล้วไม่ไหลสิบด้วย โอ้โหเข้า scatter ไปดิมา scatter ไปสองร้อยทุกคนครับ scatter ต้องกดตรงกลางไป อ่าจ่ายคิวสวย J แถวแรกมาไหมไม่มีครับ J ไอ้ ไม่ไปต่อ จ่ายทีเดียวแต่เต็มแผงไปเลยดอกนี้โอ้โห โอ้โหไหล แล้วก็ไหลไป เออไหลไปเพื่อน อืม หวานเจี๊ยบ ไหลอย่างนี้ก็สุดตีนเลยทุกคนครับ จัดไปรางวัล super mega หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบบาทไอ้เหี้ยมันไหลอย่างนี้เลยเดี๋ยวเพื่อนเอ้ยเออตัวเพลงอีกโอ้ มาว่ะ สาวร่ำช่วงดึกดึกอย่างนี้ จัดไป mega เก้าพันหกทุกคนครับ เค เจ เคไหมเคไหมเคไหมโอ้โหหน้าแดง โอ้ยดอกนี้หนักมากทุกคนครับเฮียบอกเลยว่าดอกนี้หนักมาก scatter ฟรี จัดไปพันหกมา อืมกำไรไม่ต้องถามถึงบอกแล้วว่าถ้าเกิดสาวถ้ำเล่นช่วงดึกๆนี้มันเอาเรื่องอยู่นะทุกคนครับ ไหลเคไปต่อ น่าจะหมดแล้วครับ อือหือ scatter ฟรี จัดไปสามหมื่นสองทุกคนเบาๆก่อน ไปกันอีกยี่สิบห้าหมุนครับ เออ ม่วงแถวแรกไม่มาครับไอตอนต้องการนี่ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะ อืม เอเออ เฮียออกเลยได้ไหมเนี่ยทุกคนครับกำไรอะ เอาซะอยากออกเลยฮะช่วงนี้น่ากลัวนะครับสล็อตนะ สวย K เออ Y ได้เล่นเขียวแล้วหนึ่งตัวแหละเออ ครับ วาย J ไปต่อไหลไปเพื่อ วายหน้าแพงไปสวย แล้วก็หมดแล้วล่ะ มันไหลอย่างนี้ได้จะหมดแล้วทุกคนตัวแพงมันขั้นเยอะนะครับจัดไปก้อนโต สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับ อีกสิบหมุนสุดท้ายมาดูกัน อืม วาย เอ K แถวสองนั่นแหละ อืม อุ้ย scatter อีกหนึ่งตัวให้หรือเปล่าล่ะเพื่อน เฮ้ยไม่มาครับทุกคนครับ อืม โอเคห้าสิบหมุนแรกผ่านไปกำไรบา สามหมื่นสี่โอ้ออกเลยได้ไหมเนี่ยมา ห้าสิบหมุนหลังครับห้าสิบหมุนหลังจะเป็น bet สองร้อยนี่แหละไม่ไปแล้วเนาะ bet สี่ร้อยน่ากลัวทุกคนครับ <laughs> ยังขอใจป๊อตหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะยังบอกเลยไม่ไหวจริงๆนะครับ อืมวายอย่างนี้สวย อืมบึ้มอย่างนี้สวยอยู่ อืม อืมสวยไหลไป วายเค เขียวแถวแรกมาไหมไม่มีลงแถวสามซะ อ่าเคครับ อืมสิบไม่มา อืมอย่าพึ่งว่าวเพื่อน อย่าพึ่งว่าวจ่ายหน่อยจ่ายทีเดียวก็ไม่ work นะเฮียบอกไว้ก่อน จ่ายทีเดียวไม่ได้ตังค์นะทุกคนครับคูณหนึ่งเนี่ย ไหลหน่อยเจเออโหฟ้า ไหลไม่ไหลนี่ไม่ได้ตังค์นะดูดิจ่ายทีละสิบบาทเนี่ยทุกคนครับ จ่ายก็จ่ายจริงแต่ไม่ไหลนะทุกคนครับโอ้ยมาตัวแบมก่อนสี่ร้อยเออค่อยได้หน่อย อืมเออไหลหน่อยเพื่อน เออเคสวยไหลไปหน่อยไหลทีละเล็กละน้อยก็ไหลอยู่ครับ จ่ายทีเดียวนี่ไม่ได้ตังค์นะ ไม่ได้กำไรอะไรเลยนะจ่ายทีเดียวนะไม่จ่ายก็ไม่ได้เหมือนกันนะสาวถ้ำจ่ายหน่อยเฮ้ยคือจ่ายดอกหนักใน scatter แล้วก็คิดจะไม่จ่ายกันอีกแล้วเหรอวะเพื่อน อืมเริ่มว้าวทุกคนครับอย่างเห็นได้ชัดแจ๋วเลยแหละอันเนี้ย เอามันเยอะไง อืมเคเจแถวสองมาไหมเพื่อน ไม่มามาฟ้า อืม อืม เขียวเต็มระบบดอกแน่นมาแล้วไหลเคเอออย่าเพิ่งเงียบ อือมาหน่อยดอกแน่นแน่นใดสองอย่าเพิ่งเงียบ เงียบแล้วเงียบใจคอไม่ดีจัดไปรางวัลเมกะ แปดพันห้าร้อยแปดสิบ โอ้ยเงียบไปนานเหมือนกันนะทุกคนครับอืมหน้าแดงมาครับ เจสวย เงียบไปนานดอกแพงมา แบบดอกแพงมาดอกเดียวจริงดิ อืม หมดจริงปะเนี่ย ฮัลโหล อ่า ไหลยากทุกคนครับ ตัวแพงเยอะขนาดนี้ไหลยาก อันนี้พอมีหวังเออ เจแถวสามสวย โอ้โหไม่มีตัวไหลได้อย่างนี้ จัดมาพันสองทุกคน อืมสิบเขียวได้ลุ้นอยู่ เขียวจริงด้วยพื้นเขียวไปแต่ไกลเลย อืม อืม โอ้โห ยากละ โอเคครับทุกคนครับ เมื่อกี้จากห้าหมื่นสี่ขยับมาเจ็ดพันขยับมาสามพันอ่ะดูกันเอาเองแล้วกัน หลังๆมามันเริ่มไม่จ่ายแล้วเราว่าเฮียว่าเราถอยดีกว่าทุกคนครับ โอเค วันนี้เฮียพาเพื่อนมาวาร์ปที่เกม ขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือทุกคนครับ หลังๆมาเริ่มไม่จ่าย ดูจากยอด ก็รู้แล้วว่ามันไม่จ่ายทุกคนขยับมาแค่สามพันเองก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V6 ไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่าง หรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น ไม่จ่ายก็หนีแล้วจ้า